นี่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 
หืม หืม มีอะไร
ผีเสื้อผีเสื้อมาดูมาดูมาดู
ผี
เออผี นี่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  มันกำลังเป็นดักแด้อยู่ มันจะออกแล้วมันจะออกแล้วเป็นผีเสื้อแล้วมันเป็นครึ่งตัวมันยังไม่เป็นทั้งตัวเฮ้ยมันจะออกแล้ว
เฮ้ย
เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย เป็นธรรมชาติดีเนาะ
อืม
ของเรานี่คือแบบว่าปลอดสารพิษจริงๆ
ใช่อันนี้ต้น
คือ สารพิษแบบแม้แต่ใบมาดูใบ ใบมะนาว ใบมะนาว <laughs> อันนี้คือมันมีแต่ก้านหรือว่าใบมันหาย
อืม หนอนกิน
หนอนกินก็คือธรรมชาติจริงๆไงเคมีสารเคมีไม่มี
อืม
ใบหายหมดเลยแหว่งหมดแล้วอะ
อืม
ไม่ทำไม่ใช้ยาไม่ใช้อะไรเลยเหรอแบบว่ายาแบบ จากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำไม่มีเวลาทำนั่นแหละ
ส่วนมากจะมีแบบไหนบ้าง
ก็ให้มันกินบ้างไม่เป็นไรหรอกนี่นี่
โอ้ มันใช่มันกินบ้างแต่มันกินทุกใบไงมันไม่ได้กิน
นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ใบเดียวเข้าใจไหม
นี่เป็นดักแด้อยู่
ไหนไหนนี่อีกเหรอ
อืมนี่ไง
ว้าเอาออกดีไหมอ่ะ
เอาไว้งั้นแหละ
อันนี้เราปลูกต้นมะนาวให้ดักแด้อยู่เหรอ
<laughs> ตัวนี้ต้นมันเบอร์รี่นะครับ มันเบอร์รี่
เฮ้ยนี่ไงบินเต็มหัวเลยเมื่อกี้บินผ่านหัวไปด้วยอันนั้นคือเป็นผีเสื้อแล้ว
อืม ส่วนนี้ต้นมะเดื่อฝรั่ง
เราทำคอกให้ผีเสื้ออยู่ไหมแบบว่าเฉพาะแบบดักแด้เกิดเลย
<laughs>
ก็ถ้าสมมติจะปลูกให้มันอยู่ขนาดนี้
นี่ เห็นยังเฮ้ย มีลูกเพิ่มแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ก็เห็นใช่ปะวะ
นี่มาดูต้นนี้ก่อนดิ
ไม่ใช่ไหน
เนี่ยเห็นนะมีลูกเพิ่มอีกแล้ว
โอ้
ได้มาจากงานเกษตรไอเกษตรแฟร์อุบล
เฮ้ยตอนไปเกษตรแต่อันนี้อุบลไม่ได้แบบว่า
อืม ส่วน
ทำวิดีโอเนาะแบบว่าไปเที่ยวมันแต่ว่ามันร้อนอ่ะ
อืม ส่วนนี้ต้นทับทิมอินเดีย
อันนี้กำลังสูบน้ำ
ดูดิ อืม
อันนี้กำลังสูบน้ำใส่บ่อผักแห้งอยู่อันนู้นบ่อนู้นเต็มไปแล้วแล้วบ่อนี้บ่อนู้น3
ใช่
บ่อ
อืม
1 2 3อันนี้คลิปนี้จะมีอยู่ คลิปที่2ต่อจากคลิปนู้นเนาะคลิปนู้นบ่อแรกของเราคลิปนี้คลิปที่2
อืม อืม
แต่ทำ2บ่อแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำ2อันนี้อยู่แล้วตอนแรกเราตั้งใจจะปลูกยางนา
อืม
ไปซักผ้าไอ้ไม่ใช่ไปตากผ้าก่อนนะ
ฮะ
ไปตากผ้า
ไปตากผ้า
ยังค้างอยู่
เออ
ไปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายต้นมะนาว ให้คุณผู้ชมดูกัน ดูด้วยความที่มันปลอดสารพิษดูรอยกินรอยแหว่ง ดูต้นกล้วยอยู่กลางเกาะเลย ผสมผสานมากตรงนั้นก็จะเป็นต้นเสาวรส มีเสาวรสมีมันเบอรี่มีมะนาว มันก็เป็นสวนที่กำลังจะเพิ่งทำได้ไม่นานนะ ก็พยายามจะทำให้เป็นสวนผสมผสานอยู่ เป็นมะนาวนี่เจออีกต้นหนึ่งแล้วดักแด้ เห็นกันไหมครับ ธรรมชาติ บางวันก็ตอนเช้าก็จะเห็นมีนกมาจิกกินอยู่ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องกำจัดอะไรหรอก เช้าๆตื่นมาเห็นนกบินแล้วก็ เห็นแล้วก็ชื่นใจเหมือนกัน นี่ ต้นมะนาวพวกนี้ก็ ทำมาจากการ ควบแน่นใช้ยอด ปากชำแล้วก็ใช้ถุงคลุมในการควบแน่นแล้วก็โตได้ประมาณนี้ละ นี่นะครับ โอเคสวัสดีครับ